หลายคนนะครับกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงง่าย ไม่ต้องอาศัยเวลาในการดูแลและเอาใจใส่มากอย่างปลาสวยงาม ที่นอกจากให้ความเพลิดเพลินใจกับเราแล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับบ้านของเราได้ไม่ยาก คลิปนี้นะครับ overallaquarium ขอเสนอ ปลาสวยงามในตู้ไม้น้ำ ปลาเล็บมือนาง หรือชื่อสามัญ Siamese Alligator ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในไทย ลาว กัมพูชา ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 14 เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็ก ตะไคร่น้ำ อาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลารักสงบ ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดเล็ก ลำตัวยาวสีเงิน มีแถบสีดำพาดตั้งแต่ปากไปจนถึงโคนหาง ครีบและหางใส นิยมเลี้ยงในตู้ไม้น้ำเพื่อกำจัดตะไคร่ที่มักขึ้นตามใบไม้ เลี้ยงง่าย อยู่รวมกับปลาขนาดเล็กชนิดอื่นได้ดี ไม่ดุร้ายชอบทำความสะอาด มักว่ายอยู่ตามพื้นตู้หรือเกาะอยู่ตามก้อนหิน ปลาสายน้ำผึ้งหรือชื่อสามัญ Honey Sucker ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในไทย จีน ลาว เวียดนาม มาเลเซีย ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 28 เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นตะไคร่น้ำอาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลารักสงบ ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดกลาง ลำตัวยาวสีเขียวอมเทา มีลายจุดสีเขียวเข้ม ปากอยู่ด้านล่างของลำตัว ที่นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามคือปลาสายน้ำผึ้งสีส้ม หรือขาวทั้งตัว และด่างที่มีลำตัวสีขาว แต่มีปื้นปะสีเทา เป็นปลาที่ช่วยกินตะไคร่ในตู้ปลาได้อย่างดี เลี้ยงง่าย อยู่รวมกับปลาขนาดเล็กได้ ชอบทำความสะอาด มักว่ายอยู่บริเวณพื้นตู้หรือเกาะอยู่ตามก้อนหิน ปลาตะกับหน้าแดงนะครับ หรือชื่อสามัญ Spot Cat นะครับ ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในประเทศไทย ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กอาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลาที่ตื่นตัวตลอดเวลา ก้าวร้าวกับปลาขนาดเล็ก ลักษณะนะครับเป็นปลาพื้นบ้านของไทยที่มีขนาดใหญ่ ลำตัวแบนข้างสีเขียวมะกอก มีจุดสีดำทั่วลำตัว หัวเล็ก หางตัด ครีบหลังมีก้านครีบแข็ง ก้าวร้าวกับปลาขนาดเล็ก ว่ายน้ำเร็ว ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ควรใส่เกลือผสมลงในน้ำที่ใช้เลี้ยง จะทำให้ปลารู้สึกสบายตัวขึ้น ก้างพะล่วง หรือชื่อสามัญ Ghost Catfish ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในประเทศไทย ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กอาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลารักสงบ ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดเล็ก ลำตัวยาวเรียว โปร่งแสงจนเห็นอวัยวะ มีหนวดยาว เลี้ยงไม่ยาก แต่ต้องมีปั๊มลมหรือเครื่องกรองน้ำ รักสงบ มักว่ายอยู่นิ่งๆ ยกหัวขึ้นและหางตกลงเล็กน้อย ชอบแอบอยู่ตามกอต้นไม้ หรือที่หลบซ่อน แต่เมื่อได้กลิ่นอาหารจะว่ายไปมาทั่วตู้ แต่สายตาไม่ดีไม่ทำอันตรายต่อปลาอื่น ปลากระดี่มุก หรือชื่อสามัญ Red Gourami ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กอาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลารักสงบ ตกใจง่าย ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดเล็กลำตัวแบนข้างสีเทาเงิน มีจุดสีขาวกระจายอยู่ทั่วลำตัว บางเกล็ดนะครับมีเหลือบสีฟ้า กลางลำตัวนะครับมีเส้นสีดำพาดตั้งแต่ปากไปจนถึงโคนหาง คางและท้องนะครับมีสีส้มสด ปลายครีบก้นแตกเป็นชายคลุย เลี้ยงง่าย อยู่ร่วมกับปลาชนิดอื่นที่มีขนาดไม่ต่างกันมาก และไม่ก้าวร้าวได้ดี ปลาตะเพียนม้าลาย หรือชื่อสามัญ Striped Barb ถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในไทย มาเลเซีย ขนาดเมื่อโตเต็มวัยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 13 เซนติเมตร อาหารนะครับเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กอาหารสำเร็จรูป อุปนิสัยนะครับเป็นปลารักสงบ ลักษณะนะครับเป็นปลาขนาดเล็ก เป็นปลาไทยพื้นบ้านนะครับลำตัวนะครับมีสีน้ำตาลอมเหลือง มีแถบสีดำพาดตั้งแต่หลังแผ่นปิดเหงือกจนถึงโคนหาง ครีบใส หางเว้าเป็นซ่อม เลี้ยงง่าย ชอบว่ายอยู่บริเวณใกล้กับพื้นตู้ รักสงบ อยู่รวมกับปลาชนิดอื่นที่มีขนาดเท่ากันหรือใหญ่กว่าได้ดี และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับจะรับน้องปลาหรือไม้น้ำไปเลี้ยง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บ overallaquarium หรือติดต่อได้ทางแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ